สวัสดีค่ะ มาพบกับ NangCin ในช่อง NangCin Handmade วันนี้นางซีนจะชวนไปพับดอกลำดวน แยกสีกลีบเป็นอีกสีหนึ่ง ฐานเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ แบบเกสรเปิดค่ะ ด้านหลังจะเป็นลายดอกไม้ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นสองสีนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองตาละคัง ตัดความยาวอยู่ที่ สี่สิบ เซนทั้งสองสีเลยนะคะ แล้วก็ตัดปลายแหลม หัวท้ายเลยนะ นำสองสีมาวางประกบกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะพับริบบิ้นลงมาประมาณ สิบสาม เซนถึง สิบห้า เซนนะคะ นำริบบิ้นสองเส้นออกมาค่ะ โดยให้ด้านสั้นอยู่ด้านล่างนะคะ ด้านยาวจะอยู่ด้านบน เส้นที่หนึ่ง นำเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดลงในห่วงของเส้นที่หนึ่ง แล้วรวบปลายของเส้นที่สามเข้ามาในห่วง จากนั้นให้ดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้ฐานสี่ค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะทำการล็อกริบบิ้นค่ะ หยิบริบบิ้นเส้นบนพับลงมาค่ะ บนลงล่าง ขวาไปซ้าย ล่างขึ้น บน ซ้ายมาขวาโดยที่ปลายจะสอดเข้าใต้เส้นแรกที่เราพับลงมาค่ะ เพื่อความหนาแน่นค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำลายด้านหลังกันก่อนนะคะ โดยเราจะใช้เส้นสั้นริบบิ้นเส้นสั้น หยิบริบบิ้นเส้นสั้นด้านบน ม้วนปลายออกมาด้านนอกในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นให้สอดปลายเข้ามาในฐานเส้นนี้ค่ะ ช่องนี้เลยนะคะ สอดจากด้านบน ลงด้านล่าง แล้วก็ดึงค่ะ สามารถ กดบีบได้นะคะ ริบบิ้นเส้นเดิมค่ะ ม้วน จากบนลงล่างแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดปลายเข้าช่องนี้เลย เราจะทำแบบนี้ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดูใหม่ค่ะ บิดปลายออกมาด้านนอกค่ะ สอด จากบนลงล่าง บิดปลาย สอด จากบนลงล่างค่ะ หมุนค่ะ ทำให้ครบเลยนะคะ มุมสุดท้ายให้ยก ตัวนี้ขึ้นมานิดนึงค่ะ เพื่อจะได้ให้เขาลงล็อกพอดีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ พลิกริบบิ้น ด้านล่างขึ้นมาค่ะ จับเส้นที่อยู่ด้านบน พับลงมาค่ะ แล้วก็บิดปลาย ออกไปด้านนอก ในลักษณะนี้ค่ะ หักปลายเข้ามาด้านใน แล้วสอดเข้าตรง ฐานของเขาเลยค่ะ สอดจากด้านนอกเข้าด้านในค่ะ เราก็จะได้สามเหลี่ยมอยู่ตรงมุมค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสี่มุมเลยนะคะ มุมที่สองค่ะ บิดบิ้นลงมา พับปลายบิดไปด้านนอก หักปลาย เข้ามาสอด เข้าฐานค่ะ มุมที่สามค่ะ มุมสุดท้ายค่ะ ยกเส้นนี้ขึ้นค่ะ พับค่ะ บิด หักปลาย สอดค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ จับริบบิ้นสามเส้นมารวบไว้ก่อน เส้นที่หนึ่ง สอง สาม เส้นที่อยู่ด้าน ซ้าย บน ขวา จับรวบมาก่อนค่ะ เราจะทำเส้นที่อยู่ด้านล่างค่ะ เส้นนี้ค่ะ จับบิดขึ้นไปค่ะ จับเขาบิดขึ้นไป ก็บิดเขาให้เป็นสามเหลี่ยม จากนั้นก็หักปลายเขาอ้อมกลับเข้าไปอีกในลักษณะนี้ค่ะ ก็บีบค่ะ เอาใหม่ค่ะ จะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ได้ไม่ยุ่งยากเนาะ เสร็จแล้วก็พับไว้ก่อนค่ะ หมุนมาทางด้านขวาค่ะ เราจะทำริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ หักขึ้นไปค่ะ บิด แล้วก็บิดไปทางขึ้นข้างบนอีก ให้เขาจะเป็นรูปสามเหลี่ยมประมาณนี้ค่ะ รูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลย แล้วเราก็สามารถบีบ บีบเขาได้ค่ะ พับไว้ค่ะ เก็บไว้ก่อน หมุนต่อไปค่ะ หมุนค่ะ เส้นนี้ค่ะ บิดค่ะ บิดอ้อม ก็บิดขึ้น มุมสุดท้ายค่ะ ปล่อยออกมาเลยค่ะ ก็จะได้สามเหลี่ยม ตรงนี้แบบนี้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นเส้นบน รวบ เส้นอื่น ไปด้านหมุนไปทางด้านซ้ายค่ะ หมุนมาค่ะ หนึ่งรอบ ใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายช่วยกดตรงกลางค่ะ ปล่อยริบบิ้นออกมาหนึ่งคู่ค่ะ เราจะใช้สีเหลือง เพราะเรามีริบบิ้นสองเส้น แต่เราใช้สีเหลือง ทำการสอดนะคะ จับริบบิ้น บิดปลายมาในลักษณะนี้ค่ะ สอดลงตรงช่องนี้ค่ะ เขาก็จะออกตรงนี้เลย หมุนค่ะ จากนั้นปล่อยคู่ที่สอง ใช้สีเหลืองสอดเหมือนเดิมนะคะ บิดปลายริบบิ้นมาในลักษณะนี้ค่ะ สอด แบบนี้ค่ะ หมุนค่ะ หมุนไปทางด้านซ้ายค่ะ หมุนงานไปทางด้านซ้าย ปล่อยออกมา คู่ที่สาม ใช้เส้นสีเหลืองหักปลาย ในลักษณะนี้สอดค่ะ สอดใต้ฐานตรงกลางเลย ต่อไปคู่สุดท้าย เส้นสีเหลืองค่ะ บิดปลาย สอดค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำการดึงค่ะ ดึงให้เขาได้รูปร่างที่สวยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เกสรด้านในเขาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเรามาต่อขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นด้านบนค่ะ จับริบบิ้น เส้นด้านบน ดันไปด้านหลัง ดึงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดันเข้าไป ใช้ปลายอ้อมมาด้านหลัง เพื่อจะสอดเข้าตรงใต้ฐาน ฐานนี้ค่ะ เขาก็จะมาโผล่ตรงนี้เลย ก็ดึงค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หมุนไปทางด้านซ้ายค่ะ ดันริบบิ้นขึ้นค่ะ ปลายอ้อมมาด้านหลัง สอดเข้าใต้ฐาน เขาก็จะโผล่ตรงเส้นเหลืองแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เดี๋ยวค่อยมาจัดอีกที ทำแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดันค่ะ สอดค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ดันค่ะ ดันแบบนี้ค่ะ อ้อมมาด้านหลัง สอด จากนั้นเราก็ดึงค่ะ จับกลีบให้มันเสมอกันค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราจะทำเส้นริบบิ้นเส้นยาวนะคะ แต่สองเส้นมันจะไม่เท่ากัน เราต้องตัดให้เท่ากันก่อน ตัดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ให้เท่ากัน จากนั้น เราจะเริ่มเส้นบนค่ะ จากนั้นนำริบบิ้น คู่ที่ยาว พับม้วนไปด้านหลัง แล้วก็หักมันด้านหน้า ในลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะสอดเข้าตรง ใต้ กลีบดอกตรงนี้เลยนะคะ สอดเข้ามาค่ะ เขาก็จะมาออก ด้านหลังนี่ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ ก็จะเป็นปลายแหลมๆ มุมแหลมๆแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสี่มุมเลยนะคะ สอด บิดไปด้านหลัง หักริบบิ้นมาด้านหน้า สอดค่ะ มุมสุดท้ายแล้วค่ะ บิดมาด้านหลัง ม้วนมาด้านหน้า สอดเข้าใต้กลีบค่ะ ตรงนี้ก็จะโผล่มาด้านหลัง ด้านหลังของกลีบที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เขี่ยๆเขาออกมา ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว จากนั้นก็ตัดเศษริบบิ้นที่เหลือออกได้เลยนะคะ ตัดริบบิ้นที่เหลือออกได้เลย ตัดระวังด้วยนะคะทุกคน เพราะเขาจะมีเกสรตรงนี้ มีกลีบตรงนี้ตัดระวังด้วยนะคะ ตัดหน้าดีกว่าเนาะ ง่ายกว่า ตัดเสร็จแล้วค่ะ จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะ ดอกลำดวน แยกสีแบบเกสรเปิดค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องนางซินด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย